สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินอ่อมหอยพี่น้องจ้าอ่อมหอยจูบหอยขมแล้วก็ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเพิ่นใส่เอาอยู่หลังเถียงมื้อเช้านี่
ใส่ตุ่มกุ้ง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันบรรยากาศยามมื้อเช้า
สำหรับพี่น้องที่สนใจผลิตภัณฑ์ครีมคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องกระเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นปัญหาสิวต่างๆสิวแพ้แม่หรือว่าสิว ทุกอย่างอะพี่น้องที่เป็นสิวอ่ะก็สามารถรักษาได้บ่จำเป็นต้องเป็นพี่น้องที่เป็นฝ้าเนาะค่ะอย่างแอ๋วนี่ก็บ่มีฝ้าแต่ว่าก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้พี่น้องทุกมื้อนี้พี่มนต์เพิ่นก็ใช้นำแอ๋วนั่นแหละ <laughs> มาอยู่บ้านตากแดดแมบแมบก็บ่มีฝ้าพี่น้องใช้ครีมตัวนี้ล่ะค่ะ ลุงเติ้นอย่าดึงลูกมันสิขาดในรถ
มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สุดยอดเลยได้มาใหม่ๆ
ก้อยกุ้งใส่บักกอก
กุ้งอยู่หนอง
อิหยังเนาะบัดนี้
ธรรมชาติ <laughs>
แซ่บ
อยากกินธรรมชาติต้องบ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ย กุ้งไปได้ มื้อนี้ลูกบ่ได้เข้านำ <laughs> เพิ่นกินข้าวแล้ว สุดยอดเนาะตำใส่บักกอก
หอมยังวะ ดูดบ่ออก เพิ่นว่าดูดบ่ออกให้จูบตูดเนาะซั่น
ไหนบ่
เข้าไปนี่เขา แซ่บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สวัสดีครับไป สวัสดีครับคือต้องเตือนว่า
<laughs>
โอ้ย ได้กินบ่ล่ะ3หน่วยล่ะ บ่ค่อยได้คนบ่ มันจ่อยอ่ะมัน2มื้อแล้วมั้ง
จูบจั่งใดบ่ได้กินเนาะเอาจูบเทื่อเดียวหั้น
มา
<laughs> อืม
จูบเก่งเนาะ
อืม อืม
หน่วยจอย เสียดายบ่ได้มากินมันน่ะ
อืม อ่อมหอยต้องดูดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าจิ้ม
บ่ได้อรรถรส
<laughs> ถ้าจิ้มไว้บ่ได้อรรถรส แม่นอ่อมใส่กับมันปูโอ้ย เข้าท่าปานเรือ โอ้กินบ่ปากเลยเนาะ
แซ่บทั้งกินทั้งแซ่บ
หิวข้าวหรือหิวหรือจั่งใด ทั้งแซ่บทั้งหิวติ
อืม ทั้งดูดทั้งมัน
ลูกชายเจ้าเพชรยังมา
ไตเติ้ลไตเติ้ล
มาแล้วลูกมาแล้ว
ผักชีอยู่พุ่นบ่
นี่แล้วนาน
อ๋อขึ้นแหไปค่ะ
กินน้ำบ่ทันเลยตอนนี้ พอดีแล้วใส่งาน
อ่อมหอยก็แซ่บเด้อ
อืม ผักชีก็หลายนานอยู่
อ่อมหอยก็งาม
<laughs> เดี๋ยวเบิด เลือกเอาโลดติผู้มักกิน บ่มากินเนื้อก็กินนี่ติ แซ่บก้อยกุ้ง
พี่ลูกล้างรถพี่เกือบน้องเติ้น เติ้นใส่มาพี่
ปีใหม่พากันไปเที่ยวไสแน่นอนครับว่าหั้นหยุด <laughs> แต่ส่วนมากก็หลายอยู่แต่กับครอบครัวติ บางคนก็มาปีละเทื่อ เฉพาะปีใหม่ติ นั่นยากนำงานติ ยิ่งเฮ็ดงานบริการเนาะจบเลย เทศกาล ครับ
แซ่บ จูดเพิ่นนี่จักคลิปยาวบ่ยาว
จูบไปสาน้ำให้ <coughs> กุ้งมันสดดีเนาะ ถ้าเฮ็ดกุ้งเต้นนี่คือสิคุบนำบ่ทัน <laughs> ความสดระดับ 10 เนี่ย เคาะลงปุ๊บเต้นออก เมื่อกี้ไปหาสอนในห้วยมา ตำใส่เลยกับปูหินเวลาก้อย
นี่แนวมันแซ่บ
ครับ ตำปูหินใส่น้ำ
ใช่หยังจะกุ้ง
ใส่กับก้อยกุ้ง
เหรอ
แซ่บคือกัน
เป็นดิบๆนะ
เหมือนมันเป็นนี่เดียวกันดิบๆเนี่ยปูหินตัวน้อยๆ สุกมันยัง
ว่ามันคลิปยาวแล้วบ่พี่น้อง เราก็กินเพลิน
<laughs>
ย้านคลิปมันยาวเด้อ
ครับพี่แล้วน้องเดียว แต่ว่าสิกินต่อหรอกวะ ตอนอิ่มเนาะ
กินเบิดนี่ก็ แล้วกุ้งก็แซ่บ อิหยังลูก
หมดไปว้าลาพี่แล้วน้องครับ
หมด เนาะ ต่อละ
บ่ทันอิ่มเด้
เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวเนาะจ้ะอ่อมหอยก้อยกุ้งแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะฝีมืออีแม่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะจ้ะ เอาสำหรับมื้อนี้ถ้ากินบ่สุภาพเสียงดูดหอยแห้งจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะ
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ